Meet the Expert วันนี้นะครับก็ยังอยู่เกี่ยวกับเรื่องราวของโรคมะเร็งนะครับสืบเนื่องจากวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับก็เป็นวัน World Cancer Day ด้วยนะครับวันนี้เราก็เลยเจาะลึกถึงโรคมะเร็งเลยนะครับวันนี้จะเป็นมะเร็งประเภทไหนครับในช่วงนี้
ค่ะวันนี้ก็อาจจะเป็นมะเร็งที่อาจจะไม่ได้คุ้นหูเท่าไหร่นะคะจะพูดเรื่องของมะเร็งกระดูกนะคะก็เนื่องจากว่ามะเร็งกระดูกเนี่ยบางคนจะคิดว่าเอ๊ะเป็นโรคในผู้ใหญ่หรือเปล่านะคะหรือต้องคนแก่ๆถึงจะเป็นนะคะจริงแล้วมะเร็งกระดูกเนี่ยเจอได้ในเด็กนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือจริงๆเจอไม่บ่อยนะคะแต่ว่าบางทีเนี่ยความสำคัญของมันคือมาช้ามารับการรักษาช้าเพราะว่าบางทีไม่คิดว่าเอ๊ะเด็กจะเป็นมะเร็งได้หรือบางทีเอ๊ะบางทีลูกเราอาจจะมีก้อนนูนๆหรือมีที่ขาก็ไม่ได้เอะใจว่าเป็นมะเร็งนะคะคิดว่าเอ๊ะไปโดนอะไรมาขากระแทกอะไรมาหรือเปล่านะคะเลยปูดเลยบวมออกมานะคะทำให้กว่าจะมาได้รับการรักษาเนี่ยก็มะเร็งอาจจะลุกลามแล้วก็เป็นไปเยอะแล้วนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ อืม ครับ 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 อืม ครับ ครับ อืม ครับ
ก็ เราอาจต้องให้ความทำความรู้จักกับเรื่องของมะเร็งกระดูกนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยบางทีมาช้าปุ๊บต้องตัดแขนตัดขา
อืมครับ
เลยนะคะเพื่อที่จะรักษาชีวิตเอาไว้นะคะเพราะบางคนก็ลุกลามไปที่อื่นด้วยนะคะ
ครับ
งั้นวันนี้ก็จะพูดถึงมะเร็งกระดูกแล้วก็การรักษานะคะซึ่งถามว่าการรักษามะเร็งกระดูกเนี่ยบางทีเราต้องตัดกระดูกตรงนั้นออกไปนะคะทำให้เราก็เสียกระดูกส่วนนั้นไปนะคะเพราะนั้นคือก็จะมีวิธีการที่เราเรียกว่าการรีไซเคิลกระดูกนะคะซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการรักษามะเร็งกระดูกด้วยวิธีการรีไซเคิลกระดูกนั้นเป็นยังไงบ้าง
อืม ครับ อืม อืม ครับ
นะคะ
ไปติดตามกันในช่วงนี้ครับ Meet the Expert ครับ
ความเจ็บป่วย บางครั้งแม้ไม่ได้ส่งผลกระทบรุนแรงถึงแก่ชีวิต แต่ก็อาจทำให้ผู้ป่วยบางรายต้องกลายเป็นบุคคลทุพพลภาพ มีชีวิตที่เปลี่ยนไป ต้องสูญเสียโอกาสที่ดีเข้ามา แต่สิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ผู้ป่วยบางคนต้องยอม เพื่อแลกกับการที่จะได้มีชีวิตอยู่ต่อไป อย่างในกรณีผู้ป่วยมะเร็งกระดูกบางราย ที่ต้องยอมถูกตัดขาทิ้ง เพื่อทำการรักษาชีวิตเอาไว้
คือจริงๆเรื่องของมะเร็งกระดูกเนี่ยถ้าเราไล่มะเร็งทั้งหมดเนี่ยความอัตราเกิดเกิดเกิดการเกิดเนี่ยฮะมะเร็งกระดูกเนี่ยเป็นโรคที่อัตราการเกิดเนี่ยน้อยที่สุด คืออาจจะประมาณสัก เอ่ออะไรอ่ะประมาณสักสองถึงห้าในแสนรายเงี้ยซึ่งน้อยกว่ามะเร็งเต้านมเยอะนะฮะแต่ปัญหาคือว่าเนื่องจากว่าความน้อยของมันเนี่ยทำให้หลายๆคนเนี่ยคาดไม่ถึง อย่างกรณีที่เราเจอเช่นเด็กที่อาจจะไปเล่นกีฬาแล้วปวดเข่ามาแม่ก็นึกว่ากระดูกยืดอะไรประมาณนี้ซึ่งสุดท้ายเนี่ยมารู้อีกทีคือตอนที่ลูกเป็นมะเร็งแล้วนะอันที่สองมันไปเปิดในคนไข้ที่เป็นกลุ่มเด็กอ่ะซึ่งเราคาดไม่ถึงว่าจะเป็นเช่นเด็กอายุสิบสาม สิบสี่อะไรประมาณนี้ซึ่งหลายคนก็ไม่คิดว่าลูกเด็กจะเป็นมะเร็งก็ได้ขณะที่ถ้าเป็นผู้ใหญ่เป็นมะเร็งเนี่ยก็ยังพอพูดใช่ไหมเช่นมะเร็งเต้านมอะไรเงี้ยซึ่งเราพอดื้อได้แต่พอเป็นมะเร็งกระดูกเนี่ยทุกคนก็ไม่คิดถึงดังนั้นปัญหาที่หมอเจออยู่ในขณะนี้คือมาช้าทุกทีและเกิดปัญหาว่าก้อนมันใหญ่มีขนาดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแล้วเรารักษาไม่ทันคนไข้ก็เสียชีวิตไป คนไข้เหล่านี้มะเร็งเป็นมะเร็งกระดูกเนี่ยจะเสียชีวิตในเวลารวดเร็วกว่าโรคมะเร็งชนิดอื่นมาก ประมาณไม่เกินพักไม่เกินสองปีคนไข้ก็จะเสียชีวิตไปเยอะมากไปหมดเลย แต่ในทางตรงข้ามเลยถ้ามาหาหมอแต่ระยะเริ่มต้นเนี่ยหายขาดได้สบาย แต่ปัญหาคือเราเจอคนไข้ที่เป็นระยะเริ่มต้นเนี่ยน้อยมากเนื่องจากว่าอย่างที่บอกพ่อแม่ไม่ค่อยได้ได้สนใจเท่าไหร่นะครับ
ในแต่ละปีมีผู้ป่วยด้วยโรคมะเร็งกระดูกประมาณ หกร้อย คน ซึ่งผู้ป่วยจำนวนกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะรักษาด้วยการผ่าตัด ซึ่งมีหลายวิธี รวมถึงการเอากระดูกใหม่จากผู้บริจาคมาใส่ทดแทนของเดิมที่เสียหายเข้าไป แต่ปัญหาคือ ปัจจุบันมีการขาดแคลนกระดูกที่มาบริจาค จึงมีการใช้เทคนิค รีไซเคิลกระดูกขึ้นมาทดแทน
คืออย่างนี้นะฮะเท้าความก่อนนะครับโดยปกติเนี่ยในเรื่องของคนไข้ที่เป็นเรื่องของเรื่องเนื้องอกกระดูกหรือมะเร็งกระดูกเนี่ยนะครับ อันหนึ่งก็คือการผ่าตัดเพื่อเก็บอวัยวะเข้าไว้เช่นเก็บแขนหรือขา ซึ่งถ้าเกิดกรณีที่เราจะผ่าตัดเนี่ยเราจำเป็นต้องต้องเอาตัวตำแหน่งที่เป็นเนื้องอกออกไปซึ่งหมายถึงกระดูกชิ้นนั้นจะหายไปเป็นช่วงยาว ดังนั้นปัญหาคือหลายๆครั้งในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะต้องมีการสูญเสียอวัยวะคือการตัดแขนหรือตัดขาเนื่องจากเราไม่มีกระดูกมาทดแทนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการทดแทนกระดูกเนี่ยก็มีคนคิดมาหลายวิธีแล้วแต่เราก็ปกติที่ผ่านมาเนี่ยเราใช้ก็คือกระดูกจากผู้บริจาคนะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยหาได้ยากขึ้นนะครับซึ่งไม่มีใครบริจาคซึ่งหมายถึงผู้ป่วยนั้นก็จะสูญเสียโอกาสต่างๆออกไป ดังนั้นเนี่ยก็เลยมีเรื่องของวิธีคิดวิธีใหม่โดยการเอากระดูกที่เป็นเนื้องอกอันนั้นเองเนี่ยกลับมาใช้ใหม่โดยการเอาไปฆ่าเชื้อมะเร็งซะก่อนแล้วกลับมาใช้ได้โดยปกติที่เราใช้กันเป็นส่วนใหญ่นะวันนี้นะครับเราจะใช้ในกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นปัญหาเรื่องของโรคโรคมะเร็งกระดูกเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้เราสามารถใช้กับกรณีอื่นๆได้เหมือนกันนะยกตัวอย่างเช่นคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของมีอุบัติเหตุนะฮะเรื่องของปัญหาเรื่องของการติดเชื้ออะไรประมาณนี้แต่สิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีใครเอามาใช้นะครับมากมายเพราะเนื่องจากว่าเรามีอย่างอื่นทดแทนแต่เรื่องของมะเร็งกระดูกนั้นเรายังไม่มีอะไรเข้ามาทดแทนในขณะนี้นะครับดังนั้นก็ถือว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องใหม่สำหรับจริงๆก็ใหม่พอสมควรที่เอามาใช้กันในมีบางประเทศที่นำมาใช้สำหรับประเทศเราเนี่ยก็เอามาใช้พอสมควรแล้วก็มีประสบการณ์เนี้ยมากมายในรามาธิบดีเราก็มีโอกาสได้ใช้ไปจำนวนพอสมควรแล้วครับ ในเรื่องของการรีไซเคิลกระดูกนะครับขั้นตอนก็คือเราก็ต้องดูหนึ่งเราก็ต้องพิจารณาจากผู้ป่วยซะก่อนว่ากระดูกชิ้นที่จะเอามาใช้เนี่ยเป็นกระดูกที่ยังคงความแข็งแรงอยู่หรือเปล่า เพราะเนื่องจากว่าหลายๆครั้งเนี่ยตัวเนื้องอกเนี่ยมันทำลายกระดูกซะจนกระดูกมันเสียหายไปเยอะเราไม่สามารถจะนำมาใช้ได้แต่ในบางรายที่กระดูกเนี่ยยังหลงเหลืออยู่เช่นเนื้องอกมีขนาดเล็กหรือว่าเนื้องอกที่มันไม่ลุกลามรุนแรงเนี่ยเรารู้ว่าสามารถที่เอามาจัดการได้เนี่ยเราก็จะพิจารณามาใช้นะครับจากนั้นเราก็จะมา ดูขนาดตำแหน่งที่เราจะตัดซะก่อนว่าเราจะตัดความยาวเท่าไหร่นะครับจากนั้นเนี่ยวิธีการทำลายเรื่องของตัวเนื้องอกนะครับเราจะมีได้หลายวิธีซึ่งปัจจุบันที่เราใช้อยู่เนี่ยจะมีสองวิธีหลักๆก็คือใช้ความเย็นแล้วก็ใช้ความร้อนนะครับซึ่งวิธีการเหล่านี้ก็ยืนยันว่าปลอดภัยเนื่องจากว่ามีการวิจัยมีการทดลองมาแล้วว่าเราสามารถใช้ลักษณะแบบนี้ในการที่จะทำลายมะเร็งกระดูกให้หายไปจากตัวกระดูกชิ้นนั้นได้นะครับซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วนะครับการใช้ความร้อนเนี่ยเราก็ใช้เอากระดูกชิ้นที่ผ่าตัดออกมาแล้วนะครับเอาไปฉายรังสีนะครับซึ่งจะใช้ค่าปริมาณรังสีค่อนข้างจะสูงทีเดียวทำให้ตัวมะเร็งนั้นตายไปหมดอันที่สองคือเราไปแช่ในไนโตรเจนเหลวนะครับหรือใช้ไนโตรเจนคือใช้ความเย็นซึ่งประมาณลบร้อยกว่าลงไปเนี่ยนะครับและจากนั้นเราแช่สักระยะหนึ่งแล้วเรายืนยันว่า ตัวมะเร็งกระดูกนี่มันหายหมดแล้วเนี่ยเราจะมาจัดการทำความสะอาดอย่างที่ว่านะครับเพื่อขูดเอาตำแหน่งที่เป็นเนื้อเนื้องอกออกไปจากนั้นก็จะเหลือแต่ตัวกระดูกซึ่งเปล่าๆขึ้นมานะครับจากนั้นตัวกระดูกที่เหลืออยู่เนี่ยเราก็มาทำการเรียกว่าปรับแต่งนิดหน่อยนะครับเพื่อให้มันมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปในคนไข้เหมือนเดิมนะครับอันนี้คือเป็นกระบวนการที่ทำ อันนี้ก็จะเป็น เป็นแบบจำลองนะครับเรื่องของคนไข้ที่เป็นมะเร็งกระดูกอันนี้ก็จะเห็นว่าในรายนี้ผู้ป่วยก็เป็นมะเร็งกระดูกของตัวกระดูกหน้าแข้งนะครับซึ่งเป็นค่อนข้างจะยาวทีเดียว นะครับดังนั้นการผ่าตัดเนี่ยเราก็จะเข้าไปตัดเอาลักษณะนี้อันนี้ไปตัดตัวเท่าส่วนที่เป็นมะเร็งออกไปนะครับจากนั้นเราก็จะกระดูกชิ้นนี้แหละครับเอาไปใส่ความร้อนไปฉายรังสีหรือไปแช่ในความเย็นและจากนั้นเนี่ยเราก็มาทำความสะอาดนะครับนะครับขออนุญาตวางตรงนี้นะครับทำความสะอาดแล้วเสร็จแล้วกระดูกก็ยังเป็นรูปร่างอยู่ใช่ไหมฮะเราก็มาทำการตัดแต่งขูดเอาตัวกระดูกที่เป็นมะเร็งออกเรียบร้อยจากนั้นเราก็จะมาใส่ในตำแหน่งที่คนไข้เป็น นะครับแล้วท่านก็จะยึดเหล็กออกไปนะครับอันนี้ก็เรียกว่าเรียกว่า recycling bone ก็เพลินเราพอเรามีคนไข้รายหนึ่งที่เป็นเคสเด็กผู้หญิงนะฮะอายุราวๆสักประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ปีเนี่ยนะฮะ ตอนนั้นก็คนไข้คนนี้เป็นมะเร็งกระดูกชนิดร้ายแรงซึ่งอยู่ตำแหน่งของหน้าแข้งนะครับบริเวณใกล้บริเวณใต้เข่าลงไปซึ่งความยาวของกระดูกเนี่ยก็ดูแล้วประมาณสักสิบห้าเซนนะครับซึ่งในรายนี้โดยในสมัยก่อนเนี่ยการรักษาคือจะต้องใช้การตัดขานะครับซึ่งก็ยอมรับว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยก็เขาก็คงไม่ยอมที่จะตัดขาดังนั้นเนี่ยเป็นความลำบากของหมอเหมือนกันว่าการที่เราเรารู้ว่าการที่เราตัดขาเนี่ยคนไข้คนนี้จะรอดได้แต่ว่าในเมื่อเด็กไม่ยอมเราเราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบังคับเขาซึ่งหมายถึงว่าแน่นอนที่สุดเขาคงจะไม่รอดนะฮะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นปัญหาแหละดังนั้นเราก็ได้พูดคุยกับทางคุณแม่ของเด็กแล้วก็ตัวเด็กเองว่าเรามีวิธีการใหม่ที่จะรักษาโดยเก็บขาได้แต่เนื่องเนื่องจากว่าเราต้องใช้กระดูกที่เขาที่เขาเอาของเขาเองมาใช้นะครับซึ่งตรงนี้เขาก็ยอมรับที่จะใช้ตรงนี้นะครับขณะเดียวกันเราก็ต้องมีการประสานกับทางทางฝ่ายรังสีซึ่งตอนนั้นเราใช้รังสีในการฉายนะครับซึ่งตอนนั้นเราก็ต้องเตรียมก็คือว่าจะต้องในขณะที่ว่าเราผ่าตัดเนี่ยทางหมอรังสีจะต้องพร้อมที่จะเอากระดูกไปฉายรังสีในเวลาเดียวกัน ดังนั้นขั้นตอนก็คือพอเราพูดคุยตรงนี้เรียบร้อยปุ๊บวันผ่าตัดเนี่ยเราก็เอาเด็กลงไปผ่าตัดซึ่งใช้เวลาไม่นานนักประมาณสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงจากนั้นกระดูกนี่ก็จะถูกเคลื่อนย้ายจากห้องผ่าตัดเนี่ยไปที่ห้องรังสีซึ่งเขาพร้อมอยู่แล้ว เราใช้ระยะเวลาการฉายรังสีประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะจากนั้นเนี่ยเราเอากระดูกกลับมาแล้วก็มาทำความสะอาดและจากนั้นเราก็จะใส่ตัวตัวเหล็กแล้วก็ตัวเรียกว่าซีเมนต์กระดูกเข้าไปเพื่อให้มันแข็งแรงจากนั้นใส่เข้าไปในคนไข้นะครับดังนั้นเมื่อหลังจากนั้นก็เราก็จะผ่าตัดประมาณสักสามชั่วโมงเนี่ยทุกอย่างก็เรียบร้อยนะครับพอจากหลังวันผ่าตัดมาเนี่ยเด็กก็เรียบร้อยดีนะครับแล้วก็สามารถงอเข่าสามารถเดินลงน้ำหนักได้นะครับอันนี้ก็เป็นเคสที่เราเราผ่าตัดอยู่ เรื่องของข้อจำกัดเนี่ยก็อย่างที่เรียนให้ทราบแล้วหนึ่งก็คือตัวกระดูกชิ้นนั้นเนี่ยมีความแข็งแรงพอที่จะมาใช้หรือเปล่าซึ่งต้องมีการพิจารณากันพอสมควร อันที่สองก็คือวิธีการของแต่ละที่นะฮะในแต่ละโรงพยาบาลนะเช่นเรื่องของการฉายรังสีนะครับเรื่องของการแช่ไนโตรเจนเหลวเนี่ยจริงๆแล้วเหล่านี้มันมีขั้นตอนพอสมควรนะครับที่จะนำมาใช้เพื่อยืนยันว่าวิธีการที่เราทำเนี่ยได้มาตรฐานยกตัวอย่างเช่น การที่เราฉายเราที่ไปแช่ไนโตรเจนเหลวเนี่ยเราจะต้องควบคุมอุณหภูมิให้อุณหภูมิของความเย็นนั้นอยู่คงที่ตลอดในช่วงเวลาสักครึ่งชั่วโมงที่แช่นั้นอยู่ และในขณะที่เกิดว่าเราถ้าเกิดเราแช่ลงไปแล้วเนี่ยอุณหภูมินั้นเนี่ยมันไม่คงที่เนี่ยก็หมายถึงว่าตัวมะเร็งกระดูกนั้นจะไม่ตายทั้งหมดอันนี้ก็จะเป็นอันตรายเหมือนกัน อันที่สองคือปริมาณรังสีที่ใส่เข้าไปในกระดูกกรณีเราฉายรังสีนะฮะมันจะมีความร้อนเกิดขึ้นซึ่งเหล่านี้จะต้องมีวิธีการดูแลนะครับไม่ให้ความร้อนที่มันมากเกินไปทำลายกระดูกตอนนั้นซะเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดอันที่สามคือเป็นเรื่องของตัวตัวบุคคลเช่นเรื่องของคุณหมอเองซึ่งอาจจะไม่ได้รับการเทรนมานะครับซึ่งวิธีการนี้ต้องยอมรับว่าวิธีการที่ใหม่แล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักวิธีนี้ดังนั้นเนี่ยอาจจะนำมาใช้ไม่ถูกกระดูกที่นำมาใช้แล้วกระดูกพวกนี้เป็นกระดูกที่ที่ตายแล้วนะครับซึ่งพวกนี้มีโอกาสปัญหาที่จะมีการติดเชื้อได้ในตามตามหลังมาซึ่งการดูแลเนี่ยก็ต้องเป็นพิเศษกว่าอย่างกว่าอย่างอื่นทีเดียว จริงๆแล้วหมอมะเร็งกระดูกเนี่ยในประเทศไทยในขณะนี้เนี่ยมีพอสมควรนะครับตามโรงเรียนแพทย์ต่างๆดังนั้นเนี่ยการเข้าหาถึงเข้าหาเนี่ยไม่ได้ยากนะสองคือสามารถหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้ทำนองนี้นะครับหรือไม่ก็โทรศัพท์เข้ามาที่โรงพยาบาลเนี่ยเราก็จะมีคนที่จะให้ข้อมูลตรงนี้ได้ซึ่งเหล่านี้อยากจะให้เดินเข้ามาหาหมอให้ถูกคนถูกเวลาแล้วเร็วที่สุดทำนองนี้แล้วการรักษาจะได้ดำเนินไปสิ่งที่ที่ดีนะครับในความเห็นคือทางนั้น นั้นปัญหาคือเรื่องมะเร็งกระดูกเนี่ยเรา เราบอกไม่ได้ว่ามันเกิดจากอะไรแต่มันเป็นเรื่องของการเจริญเติบโตดังนั้นเมื่อเด็กมีการเจริญเติบโตเนี่ยในบางครั้งเนี่ยเซลล์บางตัวมันเจริญเติบโตผิดปกติไปมันก็กลายเป็นมะเร็งขึ้นมาซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้แต่เราบอกไม่ได้ว่าใครจะเป็นหรือใครไม่เป็นเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องของแต่ว่าโอกาสของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ค่ะก็ได้ฟังในเรื่องของมะเร็งกระดูกนะคะซึ่งจริงแล้วเจอไม่บ่อยนะคะแต่ว่าการที่เจอไม่บ่อยนี่แหละทำให้เราไม่คิดถึงนะคะบางทีมาช้ารักษาช้าแล้วก็ทำให้ต้องมีการผ่าตัดซึ่งต้องตัดแขนตัดขาทิ้งไปนะมาที่อาจารย์พูดไปแล้วว่าถ้าเราเอ่อรู้เร็วนะคะแล้วก็คิดถึงนะคะมาเร็วรักษาเร็วรักษาได้นะคะสามารถเก็บแขนขานั้นไว้ได้โดยใช้วิธีการรีไซเคิลกระดูกนะคะ
ครับอืม อืม ครับ อืม นะครับก็ถือว่าเป็นวิธีการใหม่ๆนะครับที่ทำให้คนไข้สามารถที่จะกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติได้ด้วยนะครับก็ฝากกันไว้นะครับสำหรับเรื่องราวทั้งหมดนะครับครบชั่วโมงแรกของพบหมอรามาแล้วนะครับเดี๋ยวไปพักเคารพธงชาติกันสักครู่นึงนะครับช่วงหน้ากลับมาลัดคิวหมอนะครับวันนี้ก็ยังเปิดสายให้กับคุณผู้ชมทางบ้านได้โทรมาสอบถามปัญหาสุขภาพกันนะครับ
ใช่ ค่ะ
ซึ่งวันนี้นะครับเป็นคิวของอาจารย์นายแพทย์พนัสบินศิระวานีนะครับจากภาควิชาโสตศอนาสิกวิทยาครับรอตอบคำถามอยู่แล้วในชั่วโมงหน้าครับแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาของผมแล้วนะครับลาคุณผู้ชมแล้วก็ลาอาจารย์โสไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ดีค่ะ